สวัสดีครับ นักเรียนม .หก ทับหนึ่ง หกทับสองที่รักทุกคนครับ วันนี้พบกับครูวุฒินะครับ ครูวุฒินะครับในวิชาดนตรีสอง รหัส สศลาสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับประจำวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องประเภทเครื่องดนตรีนะ ทบทวนนิดหนึ่งนะครับประเภทเครื่องดนตรี ที่มีด้วยกันอยู่สี่ประเภทแล้วบวกอีกสอง ก็คือประเภทดีดสีตีเป่า บวกสองประเภทคือเขย่าแล้วก็เคาะ นะก็มีอะไรบ้างแล้วก็ดนตรีมีประโยชน์อย่างไรดนตรีมีความสำคัญอย่างไรนี่เราพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ วันนี้ เราจะมาพูดในเรื่องประเภทเครื่องดนตรีแล้วก็ตามด้วยโน้ตดนตรีแล้วก็ประเภทวงดนตรี นะครับประเภทเครื่องดนตรีในหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นของ สัปดาห์ที่แล้ว นะ ที่นักเรียนจะต้องไปปฏิบัติ ไปเล่นนะฮะไปเล่นนั่นแหละ แต่เครื่องดนตรีเขาเรียกว่าเล่นเนาะ มันเล่นเล่นฟุตบอลนะที่จริงมันมันจริงๆนะไม่ใช่เล่นนะแต่เขาใช้ศัพท์ว่าเป็นการเล่น แต่ตามตัวหนังสือปฏิบัติเครื่องดนตรี ประเภทเครื่องดนตรีของดนตรีไทยนั้น ก็จะมีอยู่ สี่ประเภทอันนี้กึ่งทบทวนนะครับสี่ประเภท หนึ่งประเภทดีด ให้นักเรียนไป ศึกษาไปค้นคว้านะครับ ไปศึกษาค้นคว้าเพราะจะมีข้อสอบด้วยแหละ สัปดาห์หน้านะครับ ศึกษาค้นคว้า ประเภทดีด ดนตรีไทยนะครับเอามาไทยยำมาไทยด้วย ประเภทดีดทั้งหมด นะครับไปเปิดใน YouTube ไปเปิดในอินเทอร์เน็ตนะครับ ค้นคว้าว่ามีกี่ มีกี่ชนิดมีอะไรบ้างนะครับ ประเภทที่สองไป ประเภทสี ประเภทสีก็เช่นเดียวกันไปศึกษาค้นคว้ามา ว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในกลุ่มประเภทสีให้มากที่สุด นะครับก็จำไว้ มีใครได้ยินไหมครับเงียบหมดเลย สามประเภทตี สี่ประเภทเป่า นะครับดีสีตีเป่า นะครับไปศึกษาทั้งสี่ประเภทมาแล้วก็แถมทั้งสองประเภทบวกอีกสอง คือเขย่ากับเคาะ เขย่านี่ก็คือธรรมริน อังกะลุงหรือมีอย่างอื่นไหมลองไปดูซินะครับ ครับ นี่คือประเภทดนตรี โน้ตดนตรีไทย โน้ตดนตรีไทย ดนตรีไทยกับดนตรีสากลเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละไล่เสียงไล่ระดับเสียงแล้ว คล้ายๆกัน นะครับ แล้วดนตรีไทยจะเป็นตัวอักษร นะครับ อย่างดอเด็กนี่ ก็จะเป็น โด รอเรือก็จะเป็น เร มอม้าก็จะเป็น มี โดเรมี ฟา ซอน ลา ซีสะกดตัวทอทหารนะครับ จะไปซ้ำกับตัวซีตัวซอโซ่ ทีโด โดเรมีฟาซอลาซีโด บางตัวนักเรียนจะเห็นที่มีตัวดังเช่น ดอเด็กแล้วก็มีกลมๆข้างบนเนี่ยอันนี้จะเรียกว่าโดสูง โดดอเด็กมีโด ถ้าดอเด็กมีกลมๆข้างบนเรียกว่าโด <laughs> ทะเลก็เหมือนกันเร ถ้ามีกลมๆข้างบนก็ เร ถ้าเป็นเจกลมๆสูงก็เร โด เรโดขึ้นสูงลิบเลยครับเดี๋ยววันหลังจะเทียบเสียงจากเครื่องดนตรีทีหนึ่ง ดูเขาเรียกว่าถ้ากลมๆเนี่ยแสดงว่า มันมีเสียงสูงใน ในโน้ตดนตรีเนี่ยมันไม่มีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันไม่ได้มีแค่แปดตัวนะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโดมันมีสูงกว่านั้นอีก อีกเท่าตัวเช่นในนึกถึงขลุ่ย ขลุ่ยที่คุณไม่ได้หยิบขลุ่ยมาวันนี้ นะครับก็จะมีโดเรมีฟาซอลลาทีโดโดเรขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนคีย์บอร์ดเนี่ยคีย์บอร์ดก็ใช่ของของเครื่องดนตรีทางสากลเขา นะครับก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะเรียกว่าโน้ต ของไทยจะดูง่ายนะครับจะดูง่ายจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับเราก็ไล่เสียงตามนี้ นะนี่โน้ตดนตรีไทยเรายังไม่ได้ปฏิบัตินะครับเราก็จะข้ามไปก่อน เราจะข้ามไปก่อน ก็จะไปดู ในหัวข้อที่สามครับประเภทวงดนตรีไทย ประเภทวงดนตรีไทย คือวงดนตรีไทยเขาจะจัดเป็นประเภทคล้ายๆกับวงดนตรีสากลนี่แหละ นะครับ แต่ละประเภทก็จะมีเครื่องดนตรีที่ ไม่เหมือนกันไม่ไม่เหมือนกันทุกชิ้นบางชิ้นอาจจะเหมือนกัน นะครับ อาจจะมากกว่ากันอย่างของสากลก็เช่นเดียวกันเหมือนอย่าง วงโฟกซองเนี้ย วงโฟกซองเนี้ยมันก็จะมีไม่กี่ชิ้นใช่ไหมเล่นกันง่ายๆถ้ามีมากบางทีความไม่สะดวกในการเล่นก็มีเหมือนกันมาลงโป้งชิ่งเนี่ย อันแรกนะครับ ในหนังสือตำราหน้า หน้าถัดจากหน่วยหน่วยนะ หน้าที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย หน้าสามสิบเก้านะครับ อ่า ถึงจะไปทบทวนในตรงนี้นะครับ หนึ่งวงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์ วงประเภทนี้ จะมีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีและเครื่องเป่าเป็นหลัก นะเน้นเครื่องตีและก็เป่าเป็นหลัก เครื่องตีเครื่องเป่า ให้ไปดูแล้วนะครับว่าตีมีอะไรบ้างเป่ามีอะไรบ้าง เป็นหลักเขาเรียกว่าวงปี่พาทย์ ในการดำเนินวงเนี้ย ก็จะเป็นวงปี่พาทย์ชาตรีไม้แข็งไม้นวม ปี่พาทย์เสภาปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ปี่พาทย์มอญไปดูรายละเอียดนะครับ ทีนี้เขาใช้บรรเลงประกอบพิธีพระราชพิธี นะครับพระราชพิธีต่างๆนะครับจะมี ลักษณะ การนั่งแล้วก็มีเครื่อง ยศเนี่ยประมาณนี้ นะครับ ปี่พาทย์ ให้เห็นหน้าตาไว้ก่อนนะครับอย่างเนี้ย จัด จัดกระบวนจัดกระบวนเนี่ย ทีนี้ก็ไปดูวงปี่พาทย์ก็จะมีปี่พาทย์ชาตรี วงปี่พาทย์ชาตรี ชาตรี ก็ไปดูเครื่องดนตรี จะมีอะไรบ้างเครื่องดนตรีก็มี เอาองค์ประกอบ ก็ต้องมีอย่างนี้ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ไม่เรียกวงปี่พาทย์ชาตรี นะครับ ก็จะมีปี่นอกหนึ่งเลาโทนชาตรีหนึ่งคู่กองตุ๊ก นะครับ กองตุ๊กกองสั้นๆนะ กองชาตรีหนึ่งลูกคล้องคู่หนึ่งชุดแล้วก็ฉิ่งหนึ่งคู่ นะครับโอกาสจะแสดงก็ไปดูในละเอียดนะครับเป็นการ แสดงประเภทหนังตะลุง ทางภาคใต้นะครับ อันต่อไปวงปี่พาทย์ไม้แข็งกระดินนะครับ วง ปี่ พาทย์อึ้งปี่พาทย์ไม้แข็ง แสดงไม่ใช่ไม้ไม้นวมละ เรียกว่าไม้แข็ง แล้วก็ต้องมีระนาดเอก ระนาดเอกหนึ่งรางเคยเห็นไหมน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งระนาดที่ก็ มีตัวตีสองตัวแล้วก็มีเชือกอยู่ตรงกลางถ้าคนที่ไม่เป็นต้องฝึกใหม่นะมีคล้องวงใหญ่หนึ่งวง ปี่ในหนึ่งเลาตะโพนหนึ่ง ใบ แล้วก็กองทัดหนึ่งคู่ฉิ่งหนึ่งคู่ อ่า นี่อันนี้คือวงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องห้า มีวงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องขู่เครื่องคู่ก็ไปดูนะครับจะมีหลายหลายย่อยออกมาอีกย่อยรายละเอียดมาอีก อันนี้คือวงปี่พาทย์วงปี่พาทย์ไม้นวม นะครับ ก็จะมีเครื่องดนตรีเป็นประกอบพวกนี้ตระกูลวงปี่พาทย์ นะครับ ในเรื่องที่สอง ที่จะให้นักเรียนไปดูก็คือเรื่องของ วงเครื่องสาย วงเครื่องสาย คงนึกออกนะเครื่องสายคือจะต้องมีเครื่องที่เป็นสายแล้วก็ ทำให้เกิดเสียงเดาที่ครับคืออะไร ก็น่าจะเป็นตระกูล ตระกูลซอเนาะตระกูลซอประเภทสีประเภทสีนะครับ ก็จะมี มีตัวที่เป็นหลักเลยมีซอ ด้วงซออู้และจักเข้ จักเข้ นะครับ จะมีขลุ่ยเพียงอเครื่องกำกับจังหวะ นะมีโทน หนึ่งคู่แล้วก็รัมมนา นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเครื่องดนตรี ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในส่วนของวงเครื่องสายก็จะมีวงมโหรี วงมโหรี เคยได้ยินนะครับ วงมโหรีเป็นเครื่องสาย ถัดจากวงมโหรี มันก็จะ ไปดูเรื่องของ ในตัววงมโหรีหน้าที่ สี่สิบสอง นะครับตรวจสอบความพร้อมเครื่องดนตรีก่อนเพราะวงมโหรีมันจะเป็นบรรเลงจะมีเครื่องหกมีวงดนตรีต่างๆเนี่ย ตัวอย่างภาพจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับมีเครื่องสายเข้ามาเกี่ยวข้อง เนี่ยวงมโหรีนะครับ ในในคู่มือเรานะครับ ในเรื่องที่สาม การขับร้องเพลงไทย ขับร้องเพลงไทย เพลงไทยนั้น นะการร้องมันจะต่างจากเพลงของทั่วๆไป นะสิ่งที่ ตัวเป็น เป็นตัวเอกของเพลงไทยเนี่ยก็คือมีการเอื้อน เอื้อนเคยได้ยินไหมครับเอื้อน เพลงอื่นๆไม่ค่อยได้ยินนะเพลงไทยจะมีการเอื้อนเออ คนเอื้อนได้ต้องเสียงดีนะครับ คนเสียงไม่ดีก็เอื้อนได้อย่างครูเป็นต้น เอื้อนในพอได้รู้ว่านี่เนี่ยเขาเรียกว่าเอื้อน เออได้ยินไหมเออไหม เออเอิงเอยเคยได้ยินไหมโอ้ละนอ เนี่ยจะมีเสียงต่ำเสียงสูง การขับร้อง การร้องก่อน การร้องก็จะมีรูปแบบ นะครับร้องอิสระกับร้องส่ง ร้องอิสระก็คือ เคยดูไหมให้ร้อง ร้องขับเสภาร้องเพลงไทยเดิมเนี้ย นะก็ร้องร้องส่งคือร้องให้ดนตรีรับ ร้องเครื่องดนตรีก็รับเลยเรียกว่าร้องส่งนะครับ มีรับลูกกันนะ การขับร้องไปดูความหมายการขับร้องคือการเปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงสูงต่ำสั้นยาว นะครับตามบทประพันธ์ที่เขาประพันธ์ไว้ นะครับให้ได้อักขระ อักขระเพราะว่าเสียงร้องของภาษาไทยเนี่ย มันเป็นเสียงที่มีเสียงสูงต่ำค่อนข้างจะ จะจะมากนะจะมากต่างจากดนตรีของทางทางฝรั่งเขาดังนั้นคนฝรั่งจะร้องอย่างคนไทยเนี่ยมันจึงเป็นการลำบาก การลำบากเพราะว่าเสียงเนี่ย การออกเสียงเนี่ยมันสูงสูงมากจริงๆนะต่ำก็ต่ำจริงๆนะขึ้นลงแบบทันทีทันใด นะครับคนที่ร้องได้นั้นต้อง มีการเก็บเสียงไว้ที่ที่ปอดนะปอดเป็นหลักนะไม่ที่คอนะ เสียงจะเพราะไม่เพราะให้ลงไปที่ปอด ถึงปอดเมื่อไหร่ละเพลงแกได้อรรถรสนะครับอันนี้คือ การการร้องนะการร้อง ครูมีเรื่องเล่านะครูเคยไปขับร้องเพลงไทยเดิมในตอนเข้าค่ายลูกเสืออบรมลูกเสือ ถ้าร้องไม่ผ่านเนี่ยเขาเขาไม่ให้นอน มีครูกับเพื่อนอยู่สามคนร้องถึงตีสอง <laughs> เพื่อนยังไงก็ไม่ได้เพราะเสียงเรามันไม่ให้ลูกคอเราไม่ได้ไง ผู้ฝึกก็ไม่ยอม ตีสองก็ตีสองโอ้โห ง่วงนอนก็ง่วงนอนสุดท้ายก็ ก็ผ่านแบบ อีหลักอีเหลือออกไปได้ เพลงอะไรนะเพลงสร้อยเพลง <laughs> ยังจำได้ติดใจสร้อยเพลง บรรยายความตามใจอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับ อันนี้คือรายละเอียดให้นักเรียนไปดูนะครับ ยังไม่ต้องฝึกร้องหรือใครฝึกร้องได้มาก็ยิ่งดี มีเพลงอะไรบ้างอ่ะเพลงราตรีประดับดาวเคยได้ยินไหมครับ นะครับลองไปลองหัดร้องดูเอาไปเปิดดูแล้วก็ได้ฮะครูให้ครูร้องให้ฟังแต่ครูไม่กล้าร้องอ่ะ เพลงลีลากระทุ่มเพลงพัชชาเพลงเชิดชิง เขาเป็นตัวอย่างนะครับการมีการร้องประกอบการแสดง บางทีการแสดงก็มีการร้องด้วยนะครับซึ่ง บทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ย มีการพากย์ มีการพากย์ด้วยเป็นการแสดง ของ เพลงไทยนะครับ วันนี้ก็ สรุปว่า ใน ประเภทวงดนตรีไทยก็จะมีพวกปี่พาทย์ วงปี่พาทย์นะมีปี่พาทย์ก็จะมีปี่พาทย์ชาตรีปี่พาทย์ไม้แข็งปี่พาทย์ไม้นวม แล้วก็จะมีวงเครื่องสาย นะครับวงเครื่องสายเป็น เป็นวงดนตรี ที่มาคล้ายๆวงปี่พาทย์อีกประเภทหนึ่งแล้วก็มาเลือกกันขับร้องเพลงไทย นะครับ วันนี้ ก็ ขอสรุปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาคร่าวๆก่อน ให้นักเรียนไปฝึก ไปฝึก การปฏิบัติเครื่องดนตรี และก็การขับร้องสองเรื่องนะครับ ปฏิบัติเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ที่เราถนัดเครื่องดนตรีมีสองชนิดหนึ่งประเภทบรรเลงสองประเภทประกอบจังหวะ บรรเลงก็คือเล่นแล้วเป็นเพลง ส่วนประกอบจังหวะนั้นไม่เป็นเพลงเป็นแค่จังหวะ นะแล้วก็การขับร้อง นะร้องเพลง เพลงไทยเดิมหนึ่งเพลง อ่า ถ้าไม่ไหวจริงเพลงลาวดวงเดือนก็ได้ นะ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวงเดี๋ยวครูจะไปหาคนที่ร้องเพราะๆมาเปิดให้ฟังแล้วเราก็มาเรียนพร้อมกันเนาะทั้งครูทั้งลูกศิษย์นี่แหละ <laughs> ดูที่ว่าใครจะแน่กว่ากัน <laughs> ขับร้องเพลงไทยคุณ ยกตัวอย่างเพลงเอาลาวดวงเดือนนี่แหละที่เพลงน่าจะง่ายที่สุดคนที่ร้องได้แล้วก็ไม่ได้เป็นห่วงนะครับดนตรีเช่นเดียวกันครูจะเสนอเรื่องเป็นเรื่องขลุ่ยดีกว่า เพราะขลุ่ยมันหาซื้อง่ายราคาถูกแล้วก็ มันใช้ส่วนตัวได้ เป่าด้วยกันไม่ได้แล้วทุกวันนี้ เป่าใครเป่ามันนะอย่าไปแบ่งกันเป่านะครับโควิดติดแน่นอนเลย นะ ยืมของน้องก็ได้ โรงเรียนบ้านน้ำร้อนอ่ะเด็กมีทุกคนนั่นแหละขลุ่ยพลาสติกสีฟ้า ยืมมาต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ ฆ่าเชื้อโรคซะนะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันจะ เป็นเชื้อโรคติดกันได้แล้วก็ใช้ส่วนตัวอย่าให้คนอื่นเป่านะครับชั่วโมงนี้ ครูวุฒิเองก็ เสนอเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรี นะครับไปเท่านี้ก่อนนะครับแต่รายละเอียดลึกๆนั้นมันต้องปฏิบัติต้องเห็นต้องได้จับได้สัมผัส แต่มาพูดมาเล่าให้กันฟังเนี่ยมันคงจะ คงจะไม่ได้ซาบซึ้งคงจะไม่ได้เข้าอะไรเท่าไหร่นักแต่ก็พอรู้คร่าวๆไว้ก่อน นะครับในชั่วโมงหน้าก็ค่อยพบกันใหม่ทีหนึ่งชั่วโมงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ